สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวที่หลายๆคนก็รอกันอยู่ไม่แพ้เรื่องราววันพีซ fan-made กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวในวันนี้เราจะพูดกันถึงวันพีซฉบับจริงกันบ้างครับผม เรื่องราวเกี่ยวกับตอนล่าสุดอย่างตอนที่ 981 spoil ข่าวก่อนเนี่ยมันเป็นแค่ข่าวลือมาถูกไหมครับ ไม่ได้มีการยืนยันอะไร คือมีแต่คำพูดแต่ว่างั้นเถอะมีแต่ลมปากมา แต่ในวันนี้นะครับผมรูปทุกอย่างมันได้หลุดออกมาเรียบร้อยแล้วครับ และเรียกได้ว่าหลุดกันมาโคตรเยอะนะครับผมกลายเป็น spoil ฉบับเต็มไปเลย และในวันนี้นะครับเราจะมา spoil ฉบับเต็มเกี่ยวกับตอนที่ 981 กันนั่นเอง เรื่องราวในตอนที่ 981 นะครับผมเราจะได้เห็นว่าอาภูรอดจากการโจมตีของคิดมาได้ แต่ก็แน่นอนครับบาดเจ็บแน่นอนโดนซัดไปอย่างนั้นเนี่ยพังกิฟสันซัดเข้าไปเต็มมือเลย เรียกได้ว่าก็บาดเจ็บพอสมควรเหมือนกัน จากนั้นนะครับผมคิดก็จัดการด่าอาภูซะยกใหญ่เลยครับ เพราะว่าคิดเนี่ยเก็บความแค้นมานานมากๆที่อาภูเป็นคนทรยศเขาทั้งที่พวกเขาเนี่ยร่วมมือกันเป็นพันธมิตรแท้ๆเลย แต่อาภูนะครับผมกับทรยศได้ลงคอ เพราะว่าในตอนที่มารวมเป็นพันธมิตรกันเนี่ยอาภูนะครับผมได้กลายเป็นหนึ่งในลูกน้องของไคโดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วจากนั้นนะครับผมทั้งสองคนพอด่ากันเสร็จเนี่ยก็ได้เข้าซัดกันอีกรอบหนึ่งโดยในระหว่างที่ทั้งสองคนซัดกันอยู่ ตัวของคิลเลอร์นะครับผมก็สามารถสังเกตเห็นอะไรบางอย่างได้ในระหว่างที่อาภูกำลังซัดกับคิดคิลเลอร์ได้เห็นถึงการทำงานของผลปีศาจของอาภูว่าจริงๆแล้วนะครับผมหลายๆคนนั้นเดาถูกนะครับว่าผลของอาภูเนี่ยจะมีผลต่อเมื่อเราได้ยินเสียงนั้น ถ้าได้ยินเสียงนะครับอยู่ในระยะของเสียงเนี่ยยังไงก็ไม่สามารถป้องกันหรือหลบการโจมตีได้เลยคือโดนชัวร์ๆแต่หากเอามือปิดหูไม่ให้ได้ยินนะครับผมพลังของอาภูก็จะไร้ผล เรียกได้ว่าสามารถหลบกันได้แก้ทางกันได้ด้วยวิธีนี้ แต่หลายๆคนที่เถียงบอกว่าเอ้าแต่เสียงที่ผ่านเข้ามาในหูเนี่ยมันก็แค่โดนแก้วหู แต่เสียงจริงๆอ่ะมันโดนตัวของเราแค่ตัวของเรารับรู้ ไม่ได้ยินเสียงนั้นแต่มันโดนนะครับผมเท่ากับว่ามันก็โจมตีตัวได้สิอย่าเอาตรรกะนี้มาใช้นะครับผมมันเป็นตรรกะของโลกความจริงครับเราต้องใช้ตรรกะของการ์ตูนครับเพราะไม่อย่างนั้นพลังของอาภูเนี่ยเรียกได้ว่ามันจะเทพเกินไป เทพแบบโคตรโคตรโคตรจะเทพอ่ะคือไม่ต้องโดนตัวก็คงแพ้แล้วล่ะแค่ได้ยินเสียงตัวขาดระเบิดตายไปหมดแล้ว อันนี้นะครับผมเป็นหนึ่งเรื่องที่ถูกเปิดเผยออกมา จากนั้นนะครับผมเรามาดูกันต่อดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นอีก หลังจากที่ตัวของคิลเลอร์นะครับผมแกะการทำงานของพลังผลปีศาจของอาภูได้เนี่ยเหตุการณ์ของเราก็ตัดมาที่ฝั่งของนัมเบอร์นะครับเราจะได้เห็นกับนัมเบอร์คนแรกแล้ว ซึ่งเจ้าตัวนั้นนะครับผมก็คือหมายเลข8มีชื่อว่าฮัจจะนะครับผมฮัจจะมาจากเสียงหัวเราะของเขาก็คือฮัจจะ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 แบบนี้นะครับซึ่งขอบอกไว้เลยว่านัมเบอร์ตัวนี้นี่เรียกได้ว่าตัวโคตรใหญ่ ตัวแบบใหญ่ยิ่งกว่าคนยักษ์ซะอีก และต่อจากนั้นนะครับผมเราก็จะได้เห็นพวกหกล่องนภากันมากขึ้น อย่างฮูสฮูเนี่ยก็ได้พาลูกน้องออกไป เตรียมที่จะเริ่มตามหายามาโตะในทันที โดยก่อนที่จะออกไปเนี่ยก็หันไปมองควีนสักทีหนึ่งแล้วก็บอกว่า ตัวของฉันเนี่ยก็มีคนที่อยากจัดการเหมือนกันนั่นแหละ ซึ่งก็คือควีนนั่นแหละครับผมเราก็รู้ได้เลยว่าทั้งสองคนนี้นะครับเป็นคู่อริกันอย่างแน่นอนควีนเนี่ยบ่นว่าเขาจะไปตบหงร่องนภาให้อันนี้ก็เอาคืนเหมือนกันเรียกได้ว่าทั้งสองกลุ่มนี้เนี่ยแม้ว่าจะแบบต่ำกว่า1ยศเนี่ยแต่พวกเขานะครับผมถือว่าตัวเองแทบจะเท่ากันเลยก็ได้ คือแบบชนกันได้อะไม่กลัวกันและกันเลย เหตุการณ์ของเราตัดมาที่กลุ่มหมวกฟางกันบ้าง พวกของกลุ่มหมวกฟางบางส่วนนะครับผมประกอบไปด้วยชิโนบุแล้วก็แครอทกับนามิได้ออกไปแยกกันเป็นทีมนะครับเพื่อไปตามหาโมโมโนสุเกะส่วนทางฝั่งของคินเนมอนเนี่ยก็ได้เข้าไปในย่านโคมแดง ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรพื้นที่การดูแลของแบล็กมาเรียย่านโคมแดงนี่คืออะไรอย่างนั้นเหรอครับผมใครไม่รู้นะครับเราจะพูดกันให้สั้นๆว่ามันคือซ่องนั่นเองนะครับผมมีเป็นที่แบบเขาเรียกว่าอะไรขายบริการอะไรแบบนี้แล้วกันนะครับก็จะมีแต่ผู้หญิงสวยๆอยู่ในนั้น ซึ่งในตอนที่ตัวของคินเนมอนเนี่ยเข้าไปในเขตนี้ ตัวของเขากลับเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดครับ เพราะว่าเขาได้เจอเข้ากับบิ๊กมัมให้ และในตอนที่เจอกับบิ๊กมัมเนี่ยทุกคนก็ตกใจหนีกันไปหมดเลยชอปเปอร์ที่ไม่รู้อะไรนะครับก็ได้โผล่หัวขึ้นมา และโผล่หัวขึ้นมาเนี่ยเจอกับหน้าบิ๊กมัมเรียกได้ว่าทั้งสองคนได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งตาต่อตาเลยนะครับผมสบตากันเลยบิ๊กมัมจะจำชอปเปอร์ได้หรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ และเหตุการณ์ของเราเนี่ยก็ตัดเข้าสู่ช่วงท้ายของตอน ที่เรียกได้ว่าจะเป็นตอนพีคที่สุดเลย เรือของกลุ่มบิ๊กมัมนั้นได้พยายามปีนน้ำตกขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะไปสมทบที่โอนิกาชิมะ แต่ในตอนที่ปีนอยู่เนี่ยตัวของเปโรสเปโลก็ได้พูดขึ้นมาว่าเขาก็ไม่ถูกใจ กับการที่ว่าบิ๊กมัมเนี่ยเข้ามาจับมือกับไคโดเฉยเลย แถมยังโกรธแค้นคิงอีกด้วยนะครับที่คิงเนี่ยเคยถีบเรือตกมา แต่สมาชิกคนอื่นๆของโจรสลัดบิ๊กมัมเนี่ยนะครับผมก็ดูจะไม่ได้แบบสนใจอะไรมากมายครับตัวของสมูทตี้ก็คือแล้วแต่แม่แม่จะเอายังไงก็อย่างนั้นไดฟูกุก็เฉยๆนะครับผมคือแบบทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะตัดหัวลูฟี่มามากกว่าในตอนนี้ แต่ในขณะที่กำลังปีนขึ้นไปอยู่นี่เองนะครับผมจากเรือที่มันเคยถูกถีบตกเนี่ยก็ดันถูกถีบตกอีกครั้งหนึ่งโดยคราวนี้นะครับผมเป็นฝีมือของมันโก้ฟินิกนั่นเอง เรียกได้ว่าโผล่มาแบบเดียวกับคิงเลยนะครับและจากนั้นเนี่ยนะครับผมเราก็จะได้เห็นถึงกำลังเสริมที่เข้ามาช่วย นั่นก็คือมันโก้ฟินิกเนโกะมามูชิแล้วก็ตัวของอิโซ จากนั้นตอนที่ 981 นะครับผมก็จบลงอย่างบริบูรณ์นั่นเอง เรียกได้ว่าสงครามนะครับผมมันกำลังจะปะทุขึ้นแล้ว ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสุดท้ายนะครับมันโก้จะได้ขึ้นไปช่วยหรือเปล่า หรือเขานะครับผมจะอยู่สู้กับกลุ่มของบิ๊กมัมในระหว่างการต่อสู้นี้เพื่อไม่ให้กลุ่มของบิ๊กมัมเนี่ยขึ้นไปข้างบนได้ เพราะถ้าหากกลุ่มของบิ๊กมัมขึ้นไปช่วยสู้ข้างบนได้เนี่ยเรียกได้ว่าพวกของลูฟี่หมดทางสู้แบบ 100% น่ะเพราะแต่ละคนนี่ก็สุดตีนพอกันนะครับผมไม่ได้แบบอ่อนด้อยไปกว่าพวกของไคโดเลย เรียกได้ว่ามีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้น ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมานะครับผมแล้วเดี๋ยวรอตัวเต็มออกมาเราจะรีบทำให้เร็วที่สุดเลย ท่านผู้ชมจะได้สนุกกันอย่างทันท่วงทีครับ ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมขอลาไปก่อนแล้วก็หากใครอยากจะอ่านภาษาไทยเนี่ยนะครับหรือไปอ่านฉบับเต็มเนี่ยเราก็แนะนำเลยนะครับผมไม่ต้องไปอ่านเว็บเถื่อนอะไรมังงะพลัสเขามีให้อ่านแล้วก็ไปอ่านกันได้นะครับมีทั้งเว็บทั้งแอปเลยวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ